ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ในติโลกุณสูตร ท่านกล่าวไว้ว่าอะทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุสลัง เมื่อหัวระลึกว่า ท่านผู้นี้ ได้เคยให้สิ่งนี้แก่เรา ได้เคยกระทำสิ่งนี้ ท่านผู้นี้ เหมือนญาติเลย เป็นญาติของเรา ท่านผู้นี้ เป็นมิตรของเรา ท่านผู้นี้ เป็นเพื่อนสนิทของเรา เมื่อเขาเหล่านี้จากไปแล้ว เราก็ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลไปให้ เหมือนอย่างวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ศูนย์การปฏิบัติธรรมวัดไตรมิตรวิทยาราม ที่มีทุกวันศุกร์ มีการทำวัด มีการ เจริญพุทธมนต์ มีการสวดธรรมจักร มีการนั่งสมาธิ และมีการ พบพูดคุย ธรรมสากัจฉา เป็นประจำทุกวันศุกร์ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาอย่างหนึ่งก็คือว่า สุภาพสตรีท่านหนึ่ง นามว่าจิลาภรณ์รัตนกันพิลม เป็นผู้นำในการสวดมนต์เสียงใสๆ มีความสุข ณ บัดนี้พร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ร่วมทำวัดสวดมนต์พร้อมๆกันนะคะ เราได้ยินเสียงอย่างนี้ทุกวันศุกร์ เมื่อหลายปีก่อน คุณจิราพรบ้านอยู่ไกลมากเลยนะ แต่อุตส่าห์มาถึงวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ บ้านอยู่ไกลนู่น กระทุ่มเสือป่า มีความสุข ได้การได้การด้วยการมาไหว้พระสวดมนต์ที่วัดไตรมิตร เราก็มีน้ำใจให้เจ้าหน้าที่ ขับรถไปส่งบ้าง หลายปีก่อนโน้น ท่านมีอาการไม่สบาย เกี่ยวกับเรื่องหัวใจ ปรากฏว่าหัวใจขาดเลือด ทำให้ต้อง เข้าโรงพยาบาลกระทันหันเกือบเอาชีวิตไม่รอด ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ทราบข่าวจากลูกสาวของท่านว่า คุณแม่หลังจากตักบาตรเรียบร้อย เข้าไปบ้านฟุบ และมีอาการไม่ดี คุณศักดิ์ชัยสามี ก็นำส่งโรงพยาบาล แล้วก็จากไปยังไม่มีวันกลับ ท่านผู้ผู้มีบุญทั้งหลาย เราทั้งหลายควรรีบทำสิ่งต่างๆที่ควรทำในวันนี้ อัจเฉวกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น รีบทำความดีเสียในวันนี้ รีบทำบุญกุศล เท่าที่เราพอมีอยู่ รีบ ทำสิ่งที่เราควรจะทำอะไรบ้าง เรียงลำดับขั้นตอนเอาไว้ เราจะได้ไม่ฉุกละหุก เหมือนคุณจิราพร ไปยังไม่มีวันกลับ สั่งลูกๆไว้ว่าอย่าร้องไห้มานะ มาทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว บุญก็ทำแล้วทุกอย่างก็ทำแล้ว สวดมนต์เป็นประจำไหว้พระเป็นประจำ แล้วก็อยู่กับลูกกับสามีอย่างมีความสุข ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดไตรมิตรวิทยาราม ประจำวันศุกร์ ขอระลึกถึงสุภาพสตรี นามว่าจิราพร รัตนการพิลม ผู้นำในการสวดมนต์ของวัดไตรมิตรวิทยารามผู้จากไปยังไม่มีวันกลับ ขอร่วมทำบุญด้วย และอนุโมทนาในส่วนนี้ ขอพี่จิราพร มีความสุขในปรโลกนึกถึงคาใด ก็มีความสุข ขอให้เป็นเทพธิดาในปรโลกนู้น และได้มีโอกาสตึกลึกว่า พี่ ได้มีโอกาส ไหว้พระสวดมนต์ สวดธรรมจักรนั่งสมาธิกับหมู่คณะ ขอบุญที่ทำดังกล่าวแล้ว จงให้เป็นเทพธิดา จงให้เป็นเทพธิดา ผู้มีบุญมีวาสนามีบารมี ถึงธรรมในชาตินี้ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่พี่จิราพรหวังขอสิ่งที่พี่จิราพรต้องการจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ